ถ้าไม่กินนะ
ไม่เป็นไรไปก่อน
โอ้ ขอกินหน่อย
ไปแล้วนะ ตามมาดิ
เร็ว
สักกี่โมงก็ยังไม่นอน พี่ไม่ทำเดินหนี
ทำเป็นเดินไปนู่นไปนี่ไม่สนใจได้
เอางี้ใช่ไหม
ไม่เอา
อะไรอ่ะโอเค
เฮ้ยสตรอเบอรี่มาเร็วเอาไปซ่อนเลย
มันไม่เป็นอ่ะ
บลูเบอร์รี่เอาไปซ่อนดีกว่า
อืมเนาะ
เอาไปซ่อนได้ไหม
อ๋อครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลองไปดิเหรอ
เดี๋ยวดูบลูเบอร์รี่
อุ้ยเชอรี่ ใครซื้อมาให้
ไม่ชอบนะ
นอนเถอะนอนตู้เย็นเลย
ไม่ชอบนะ
ตกใจมาก ตกใจแบบ รู้เลยมีพิรุธอะ
ตลกว่า
ใครซื้อมาให้วะ
เลยว่า
ครูเต๋า
แกเห็นแล้วเหรอ แกเห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาดูดิ เขียนวันหมดอายุให้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
รู้ดิโทรศัพท์
รู้ว่าแบบมีเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเกือบโดนแล้วอีกนิดนึงโดนแล้วเมื่อกี้ พี่จะบอกว่า วันนั้นพี่เอาไก่นุ่มเข้าไปซ่อน
เฮ้ย
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเห็นอะไรได้ไงวะทำไมนี่มองไม่เคยเห็นอะไรเลย เหรอ
นี่อะไร <laughs> ทำไม
อ๋อ ออกมาไม่ได้
อยากกลับไปฮะ
ก็ไล่ทำไมล่ะ
เปล่าถามว่าออกมาทำไม ไม่ได้บอกว่าตามมาทำไมหน่อย ว่ายน้ำดีกว่า
เอออยากว่ายน้ำว่ะชวนคุณเต่าไว้
ชอบว่ายตามอ่ะชอบทำอะไรทำตามอ่ะ อยากเข้าไปฮะแล้วแต่นะ
เดี๋ยวกระโดดถีบตกน้ำเลย
ทีบดิทีบอ่ะ อ่ะทีบดิ
มาเลย กดอาการเป็นทัน
วันนี้เป็นไรวะ อีน้ำนี่แหละไอทุกที เนี่ยแล้วเลอด้วยอ่ะ นี่เรื่องจริงมันชอบแบบมีลมอ่ะ
ค่อยๆกินดิ
กดไหลย้อน ชอบกินกล้วย ฮะ
ก็ตรงไปเลยนะครับ
ไม่อยากรู้ว่าชอบกินกล้วยเหรอ
สะเด็นใช่ไหม
ก็อยากรู้ <coughs> โอ๊ยสะอึกอีก ชอบกินกล้วยเหรอเบน
เออ
ชอบกินกล้วยเล็กกล้วยใหญ่อะ
ต้องกินกล้วยหอม
โบ๊ทมีไหม